ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมบัวเทอร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Mirror World เป็น map ที่รีพุงหรือลุงพีเป็นคนสร้างนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิวเกมนี้นั่นเองนะ preview ดิ preview map นี้เนาะพร้อมกับสอนเอา skin ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็ให้เรากดอะไรไอพีเอาโดนเตะเดี๋ยว โอเคนะครับตอนนี้เราก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะก็ ให้เรารอนะครับ แล้วมันก็จะมีปุ่มให้เรากด acknowledge นะฮะ กดไป แล้วเราก็รอนะครับ โอเค มันเป็นเกมแนวตั้งนะ เราก็ทำให้มันเป็นแนวนอนซะ เรียบร้อย เดี๋ยวผมขอไปเคลียร์กับพัดลมก่อนแป๊บหนึ่ง มันรู้สึกเป่าดีนัก โอเค ผมก็ได้เคลียร์กับพัดลมเรียบร้อยแล้วนะ ก็สาเหตุที่ผมไปเคลียร์เพราะว่ามันเสียงดังนั่นเองนะ เดี๋ยวมันจะเข้าไปในคลิปผมเนาะ และทำให้เสียงของผมนั้นเกิดอะไรไม่รู้นะ นะ Participation Mirror World is about อ๋อก็ให้เราทำภารกิจอันนี้ก่อนนะฮะ คือภารกิจแรก เราต้องทำการ คุยกับไอตัวนี้นะฮะ เนี่ย ไอ Business Man นะ แล้วเขาก็บอกว่าให้ตี ไวร้ายโง่ๆ5ตัวนะครับ ซึ่งผมก็จะมาสอนเนาะ วิธีการเราจะตีก็คือให้เรากดตรงคำว่า action ไปเลย ส่วนบล็อกนี่คือป้องกันนะครับ เป็นโล่ นี่ Dash ก็คือแบบคล้ายๆกับ Blox Fruits นั่นแหละ คือการพุ่งไปด้านหน้านะ แล้วก็กดสปิริต ด้วยนะครับ เพื่อจะได้วิ่งเร็วนั่นเอง เนาะ ส่วนด้านบนเนี่ยมันก็จะมีของมากมายนะครับ ก็คืออันแรกเลยเป็นโปรไฟล์เรานั่นเองนะครับ เราก็สามารถอัปเกรด ability ของเราได้เนาะ ซึ่งวิธีการจะอัปเกรดเราต้องมี 400 reputation นะ ซึ่งมันมีโค้ดด้วย ก็ให้เราเขียนคำว่า henshin ไปเลย นี่ henshin เรียบร้อย เรากด send ไปเลย เนื่องจากว่าผมใส่โค้ดก่อนที่จะเล่นอีกแล้วนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าผมนั้น ใส่โค้ดซ้ำอีกไม่ได้นะอ้อผมลืมบอกแบบเนี้ยมันต้องเสีย150 Robux นะ ก็ผมก็อุตส่าห์เก็บเงินมาแม่จริงๆแล้วขอยืมมาแหละ ขอยืมแม่ <laughs> ก็นะ เอาเงินนั่นแหละของ True Money มาเติมนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ส่วนต่อมาสีส้มๆเนี่ย ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยก็คือภารกิจเนาะ ก็คือภารกิจ ที่แบบเป็นภารกิจหลักก็แหละนะฮะ ก็คือ วิธีการที่เรานั้นจะเป็นไรเดอร์ได้ เราก็ต้องทำภารกิจพวกนี้ก่อนเนาะ ก็คืออันแรกเลยก็คือ my first enemy นะฮะ ก็คือการที่เรานั้นทำการไปตีคนอื่นนั่นแหละนะ พอตีไวรัสเสร็จทำ quest ของไอ้ Business Man เสร็จแล้วก็มาคุยกับโอดินเลย นะ มันจะมีให้เรากดเคลมแล้วก็กดเคลมไปนะ อันนี้คือส่วนของ stage อันนี้ของ challenge main นะฮะ ก็คือแบบ คล้ายๆกับภารกิจย่อยนั่นเองนะ อันนี้คือภารกิจหลักนะฮะ ก็คือทำเสร็จแล้ว แล้วก็มาคุยอีกนั่นเองนะ คือหลังจากที่เราตีครบ5คน แล้วก็มาคุยกับไอ้หมอนี่ นะครับ เดี๋ยว เวลาเปิดแล้วเหรอ นี่ไงแปลงร่างได้แล้ว เฮนชิน ชเวฟเข้ามาใน Mirror World เสร็จแล้วเราก็ตี เนี่ยกด talk เลย เขาบอกว่า you cannot eclipse rider คือไง ไม่เข้าใจ คือผมต้องทำการไปตีเจ้าตัวกูลให้เสร็จเหรอ อย่างเงี้ย กด action ไปเลย นี่ต่อยต่อยเตะเตะ ยังไม่มีท่าอะไรนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวละครเนี่ย ผม เพิ่งจะเข้ามานั่นเองเนาะก็คือแบบยังไม่เสร็จภารกิจยังไม่ได้แหละนะฮะ เพราะว่าค่า stat ไม่น่าจะพอนะ ก็ต้องฟังไปเรื่อยๆนะเนาะ เอ้า ไอหมอนี่มันเล่นตีรุ่นอื่นเลยแฮะ เดี๋ยวมันตีเพื่อนกันได้ไหม อ๋อตีได้นี่หว่า เนี่ยเห็นไหมตี พอเราตายเสร็จปุ๊บเราก็จะถูก teleport มาหรือเปล่าวะ หรือว่า ยังไงเดี๋ยวผมดูดิ เพราะว่าตะกี้เหมือนผมโดนฆ่าตายนะ อ๋อ you dead from Mirror World peace wait ชีหายแล้วผมตาย แล้วก็ทำภารกิจของไอ้หมอนี่ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ เฮ้ยอะไรวะ ตายเฉยเลยวะโคตร sad เรายังอธิบายยังไม่เสร็จนะ ก็คือไอ้ปุ่มสีเขียวเนี่ยก็คือเป็นของซื้อนั่นเองนะ ก็เสีย Robux กันแหละนะครับ ก็ เป็นแบบให้เราซื้อเนาะเป็นของเสีย Robux ส่วนไอ้ปุ่มสีส้มเนี่ยจะเป็นปุ่ม report พวกแฮกเกอร์หรือว่าพวก bug อย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถ report นะฮะ แล้วก็สิ่งที่เรา report ไปจะส่งให้ลุงพีและให้ลุงพีแก้ไขนั่นเองเนาะ ต่อมาก็คือสีน้ำตาลจะเป็นกระเป๋านะครับ ก็จะเป็นแบบ เก็บของอย่างเช่นถ้าเกิดเราฆ่าพวก monster หรือว่าคนไม่ดีเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ตัวพวกนี้มาเนาะหรือว่า ถ้าเกิดเราทำภารกิจเราได้ deck card มันก็จะอยู่ในนี้เหมือนกันนะฮะ ก็คือแบบการ์ดที่เอาไว้ทำสัญญากับปีศาจเนาะมันอยู่ในซีรีส์ Ryuki ไปดูได้นะฮะ ในแอปของ อะไรวะจำไม่ได้นะฮะ ก็ไปดูได้เนาะแอปดูซีรีส์มาสค์ไรเดอร์หรือว่าแบบ ดูหนังนะฮะ ก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ โอเค เรามาส่วนต่อมาเลยคือส่วนสุดท้ายคือปุ่มสีฟ้าอ่อนนะฮะ กดไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะบอกว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลก Mirror World ถ้ามาใหม่วิธีได้พลังไรเดอร์ต้องทำ quest หลักเพื่อที่จะได้ deck เปล่า ซึ่ง quest หลักกดดูได้จากปุ่มสีเหลืองก็คือปุ่มนี้นั่นเองเนาะ ข้อมูลอัปเดตบวกทำให้มือถือเล่นได้ บวกเพิ่มระบบค่า ล่าหัวในโลกกระจกก็คือแบบคล้ายๆ Blox Fruits นั่นแหละฮะ เป็นแบบคล้ายๆกันเลย โอเคนะครับ ส่วนต่อมาก็คือสถานที่ของไรเดอร์ที่เผยได้ มังกรแดงอพาร์ตเมนต์เก่าค้างคาวที่โกดังบี มังกรแดงใช้500ชื่อเสียง deck เปล่า ค้างคาวใช้500ชื่อเสียง ฟันค้างคาว3หนังค้างคาว2ก็คือเป็นภารกิจนั่นแหละ นะครับ ให้เราทำนะ แต่ว่าเราค่า stat ยังไม่พอนะครับ ก็ ค่าไอเนี่ยไออะไรนะไอเนี่ยไอตรงเนี้ยเดี๋ยวไอตัวของ Deputation เนี่ยแล้วก็เยนเรายังไม่พอเนาะเราก็จะทำการฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ damage เยอะๆนะครับเวลาเราเข้า Mirror World เราจะได้แบบ PVP กับคนอื่นได้แบบสูสีกันเนาะหรือว่าแบบทำลาย monster ได้เร็วกว่าใครนั่นเองเนาะก็เดี๋ยวผมจะตัดตอนผมฟาร์มจนแบบเลเวลเยอะๆนะฮะ ก็เกมนี้เหมือน Blox Fruits เลยเป็น Blox Fruits ผสมกับ Roblox นะซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก ในขณะนั้นเองผมก็ได้เจอลุงพีนะครับซึ่งนี่รีพุงของแท้ 100% นะฮะ ก็ เรา ช่างมันเถอะเพราะว่า ช่องอื่นๆเขาก็เจอลุงพีลุงพีเขาก็แวะมานะครับก็แวะมาดูพวกเราเล่นนะก็แบบมาดู bug มาดูอะไรพวกนี้เนาะก็เป็นภารกิจของลุงพีนะฮะ ก็เราก็มาทำ อย่างอื่นต่อนะฮะก็คือการฟาร์มให้เสร็จนั่นเอง โอเคภารกิจนี้เราก็เสร็จแล้วนะคือ Just a Rider นั่นเองเนาะเราก็ต้องกลับไปคุยโอดินนะฮะเพราะว่าเราเข้ามาใน Mirror World แล้วก็ทำภารกิจนี้สำเร็จ โอเคพอเราทำ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ เนี่ย ไปคุยกับตัวของ ไอโอดินนะฮะเพราะว่าเรานั้นทำภารกิจ Just a Rider เสร็จแล้วเนาะก็โอดินจะยืนเท่ๆอยู่ตรงนี้นะครับก็กด Peace Talk ไปเลย นี่นะมันจะมีให้เราเคลมกดเคลมไปเลย เรียบร้อยนะครับเราได้ deck card มาแล้วเรียบร้อยนะครับก็ นี่นะเดี๋ยวผมให้ดูในกล่อง นี่มันจะมี Empire Deck Card นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้เนาะ พร้อมกับภารกิจที่เรานั้นทำสำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ตอนนี้นะครับผมฟาร์มอยู่ดีๆนะฮะมีคนจะพาผมออกไปในนอก Mirror World นะครับซึ่งผมจะตามเข้ามา นั่นเองนะก็ให้กด please to impress ไปเลย Yes sir เรียบร้อยเราจากโลกนี้ได้สักทีเย้ โอเคนะก็เรามาคุยกับตัวนี้เลยนะครับเป็นการฟาร์มเนาะโอ้โหทอชกาย ตั้งค่า10กรัมตั้งค่า10คนเนี่ยเนาะก็สุดยอดเลย นะครับเราจะทำการต่อยต่อยตีตีต่อยต่อยนะฮะ โอเคเรามาดูวิธีการที่เราจะรับตัวไรเดอร์ Ryuki กันเลยนะครับซึ่ง ผมเพิ่งจะไปดูช่องของโมคุมะมาเนาะก็อาจจะแบบทำผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ ก็เดินท่านผู้ชมต้องเดินมาตรงนี้นะฮะ พอเดินมาตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะมีรูให้เราไปอยู่นะครับให้เรากด please to input ไปเลย เรียบร้อยเราจะว่ามาที่นี่นะครับ ก็ให้เราทำการ กดใช้ตัวของ deck card ที่เป็นว่างเปล่าเนาะเนี่ย เดี๋ยวแบบ นะฮะ Empire Deck กด use ไปเลย อ๋อ rank ผมอาจจะแบบ ไม่ถึงนะฮะ เพราะว่ามันต้องการ rank 500นะครับ เราขอเวลาฟาร์มไม่ถึง rank 500ก่อนนั่นเองนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็ได้หาครบ 600 เยนแล้วนะ ไม่ใช่ 600 เยนดิ Reputation 630 นะ แล้วก็เยนเราได้ 455 นะครับ ก็วันนี้เราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัว Ryuki มาหรือเปล่า ถ้าเกิดได้ Ryuki มาเสร็จปุ๊บผมจะทำการจบคลิปเลย เพราะคลิปมันยาวเกินนะ เกิน 7 นาทีแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมจะให้คุณไอซ์ตัดต่อแล้วมันจะตัดต่อได้เปล่า ผมแลกรวมมาก นะ โอเค เราเข้าไปในนี้กันเลย ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมอยู่ด้านล่างนะ เสียงโฆษณาโอเคนะจ๊ะเลยอยู่นะฮะ ก็โอเค เราไม่สนใจนะฮะ กดใช้นี่เลย M t i d กดไปเลย เรียบร้อย เราได้ตัว Ryuki มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ Red Dragon นะ รางวัลก็คือ Ryuki นะฮะ ซึ่งน่ารักมาก เราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะได้ตัวไรเดอร์อะไรนะ โอเค จะดูไรเดอร์ตรงไหนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ อ๋อนี่ไง Red Dragon Deck กด use ไปเลย โอเคนะครับ ก็เราจะไปดูกันนะว่าวิธีการใช้อยู่ตรงไหน เราต้องมารถคันสีแดงนะ อันนี้ได้ข้อมูลจากช่องโมคุมะนะครับ นี่นะ แล้วก็เรากด นี่ไปเลย เฮ้ย นี่เป็นไง แปลงร่างเข้ามา โอเค พอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็ ให้ตายสิผมใช้ผิด คือผมนั้นต้องทำการแบบ กดใช้ Red Dragon Deck นะ ซึ่งผมไม่ได้กดใช้ ผมจู่ๆก็เข้ามาเองเลยไม่ได้เห็นท่าแปลงร่างนะฮะ ก็เราตัดตอนเวลาหมดเลยแล้วกันนะ แล้วค่อยมาทำใหม่ โอเค คามุย โอเคนะครับ ตะกี้ผมตายนะ โอเค เราจะไป ใช้ Mirror World เดิมนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ดิ หมายถึงว่าเราจะใช้ deck เหมือนเดิมนะครับ ก็ ผมลืมกดวิ่ง โอเค แม่สนุกขึ้นเยอะเลย โอเค ออกไปโลกภายนอกบ้างนะฮะ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็มายังรถคันนี้นะ เฮ้ยเชี่ย Doctor Strange ว่ะ คอสเพย์ยังไงให้มันไม่เหมือนและให้ดูลิขสิทธิ์ โอเค กด use red dragon ไปเลย เชี่ยเกือบ drop แล้วไง โอเคนะ กดลองกดให้ชินดิตะกี้นี้ผมกดเนี่ย โอเค นี่ ตอนนี้เราได้ Red Dragon มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็รอเวลานะคะ ให้วินเลิฟครับพิงรอเวลานะครับ ให้ Mirror World เปิดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปแปลงร่างนะฮะ เราจะไปดู skin กันนั่นเอง โอเค Mirror World เปิดยัง เรามาลองแปลงร่างกันนะฮะ โอเค เรียบร้อย แปลงร่าง เฮนชิม ชวบนี่ Red Dragon นะ มีการ์ดทั้งหมด 5 การ์ด เดี๋ยวเราจะมาใช้ให้หมดเลยนะครับ ก็ดีเราจะทำการตีไอ้กิกกี้นี่ก่อน รู้สึกตีแรงขึ้นมาไงไม่รู้แฮะ แล้วก็ตีไปนี่ นี่ลองดู skill การ์ดนะฮะ อันนี้คือดาบนะครับ กด E ฟึบสวัสดเบนโต เอาไว้ฟาดฟันนะ นี่ นี่ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการกด Q เดี๋ยวเราค่ายเสร็จก่อน นี่สวัตเบนโตท่าอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ส่วนคิวนี่จะกลายเป็นชูตเบนโตนะฮะ หรือว่าเป็นโล่แหละนะ ก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับ นี่เป็นโล่นะ บ้าผมเดินท่าไรเดอร์คิกนะครับ ก็เลยแบบตายนะ อุ้ย นี่ใครไม่ทราบ โอ้รีภูมิอีกแล้ว โอ้ my gosh เอาเป็นว่าเรามาจบคลิปโดยการที่เรานั้นยืนใกล้ลุงพีเลยละกันเนาะ โอเคเนาะ ก็วิธีการที่เรานั้นมารีวิว map ของลุงพีเนาะพร้อมกับสอนเอา Ryuki ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย อย่าลืมซื้อเสื้อเข้ากลุ่ม Discord กดติดตามแฟนเพจและซื้อกางเกงด้วยนะฮะ ก็สำหรับนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย ขอตัวไปฟาร์มเยอะๆก่อนละกันวิ